สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะพุ่นนะค่ะ ฉลองโต๊ะใหม่พี่น้องมึงดูค่ะ เห็นบ่ ไอ้มื้อนี้สิมาพาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านนะคะ พาพี่น้องไปเบิ่งเนี่ยพ่อกับแม่จัดไงไอ้โต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะพาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ นี่พี่น้องมากินข้าวอยู่ในสวนค่ะมื้อนี้พุ่นนะ
<laughs> เอาจ้า
มึงดูค่ะ โต๊ะใหม่เฮา
ดีจ้า
<laughs>
ครับ
อื
เขาในสวนมัน
ม ข้าวในสวนค่ะมื้อนี้
<laughs> โต๊ะเราสมเฮ็ดโต๊ะไหม
นี่ป่นปลาเค็งเฮาเด้อค่ะ
เป็นต้นบะเข็งจ้า
ป่นปลาเค็งที่เฮาไปเอามามื้อนี้ล่ะ
น้ำแดงจึงครึ่ง
อันนั้นต้มไก่ในหูดำต้นซี่โครงไก่ค่ะ
<laughs> เป็นสีโครงไก่นะคุณ
แล้วก็ผักเนาะค่ะเนื้อกินยังบ่หมดนะค่ะเบิ่งแกะแจกันซะซึม
จ้า
<laughs> โต๊ะไม้ค่ะ มาฉลองโต๊ะไม้นำกันพี่น้อง
เริ่มเฮ็ดน้ำเด้อ
มาเด้อค่ะบัดนี้กินข้าวนำกันค่ะ
มาเลยจ้า
ครับ
<laughs> อืมเขาน้ำกัน อืมเขา
<laughs> ไทยทำในสวนค่ะ
อืม
ขอบ้านสวนมาเลยพี่น้อง
เขามันสวน
มากินข้าวนอกบ้านเด้พี่น้องมื้อนี้
เย็นดี <laughs> เริ่มเย็นดี
เย็นดีแล้วก็ได้โต๊ะไม้พร้อมแล้วนะค่ะ
เย็นดีจ้า
ถึงไปนี่
อืม
ถึงบ่ล่ะ
คนปลาเข็ง
ถึง
ตำหูที่เย็ดเลยนะมึง
มาเด้อค่ะยื้อเอาเนาะพี่น้องแซ่บๆนำกัน อยากกินป่นปลาเข็งค่ะ
<laughs>
กระท้อง
อืม
อืม
อืม ต้มหมักน้ำเอาหนึ่งหมักน้ำ
นุ่มเมืองน้ำ <laughs> อาเทียนเล่าให้ อาเทียนมันน้าอาเทียน
อืม
น้ำพันเหงาเลย
พักยื้อทั้งขังเลยเต้ บอก
<laughs>
เอาหูตามมา
อืม
จงไปกินทุกข์กับหมาเลย
อืม เป็นไปเรื่อยๆ
มาเด้อค่ะเรื่อง
ลูกบอกว่า
เพิ่นบ่เข็งมันๆพี่น้อง
อันบอกอ่อนให้เอาสินมาเป็นใส่ต้นมะฮุ่งไว้ท่าน
เข็งไม่
นั่นเนี่ย เพิ่นเอาสินมาใส่ต้นมะฮุ่งบ่เพิ่นหลอกบ่
เออ
นี่เห็นบ่
อืม
เพิ่นหลอก
น้ำไม่โหลดเรียนดาวก็กินนะ
อืม ลูกดก
ดูมาหลอกอะไรเป็นออกลูก
เด็ดหมังมุ้มเย็นๆแล้วมันพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวที่ศาลากลางน้ำอีกครับ
โอ้ย
เย็นดี
ยังไม่เป็นกับสิเป็นจะนั่งได้หรอ
เย็นดีนะ อืม อืมผักบุ้ง อืม อืมก็ ผักบุ้ง ผักบุ้ง
เสียดายส่วนผักบุ้งเขาเพนเอาหัวลงไปกินแล้วค่ะ
หมุนบัดเนาะ หอยเหยียบเลย
มึงหุ่นบ่
อยู่คนกับ
โอ้
ผักบุ้งมันมักนะเนี่ยมันอ้วนดีเนี่ย
อืมอ่ามันคือ
หืม
อืม ลมเย็นเสีย
มันบัดให้มันกินถือเสีย หาไม่กินผักบุ้งกับหมากผักไส้สั่นเวลางัวออกลูกใหม่ๆสั่น
เพิ่งจะกินรสดีหลายบาทจัง
ถ้ามันฉันยังไม่กินเนื้อสั่นเวลาตัดหญ้าเดียว ตัดผักบุ้งใส่เนื้อสั่น
เปิงบ้านไผบ้านนั้นติ
ผักข้าวทอง
อืมจับเนี่ยแม่
ผักภูขาวกดเอ็น
กับป้นเนี่ย
นี่กระปุ่น
ช้างขนมฉันจองแล้วฉันเย็ดอัน ร้านพักให้แม่สามชั้น
อัน ไปเองนะพี่น้อง มันมัน
ใบยากนี่สั่ง
บ้านน่ะ
สั่งหลาย
ว่ามันตัวไม่ใหญ่หลาย แล้วว่ากับพอดีปนอยู่ค่ะ อืมมาไปลวกเพิ่มกัน
อืมได้กินสดทันที
เรื่องเป็นเรื่อง
เริ่มมัน
ผ่าน
เริ่มเขาไม่ป่ามันแล้วพี่น้อง
พ่อให้สามชั้นให้แม่นะล้างห้อง ให้สามชั้นให้แม่ปลูกผัก ชั้นแรกแม่ยังยัง ลูกอยู่ได้ผักกระท้องชั้นแรกชั้นสองผักกระแยง
อืม ดินเขาแล้วมันงาม
แล้วไปหาคนเอามองกินง่ายดี
ยินว่าสั่งแข็งแข็ง
ดินแข็ง
เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นไปปลูกเลย
ปลูกยังก็ห่างเร็วมันบ่เขาไม่หด
ตื่นบ้านบ้านเธอน่ะโยนไว้น้ำหัวซื่อๆก็เกิดงาม
จ้า
จับตำมัน
เจ้าดอกแค่ห้างแซ่บ
มีแต่เนื้อแซ่บๆจริง ครอบครัวกินข้าวแซ่บค่ะกินอีหยังก็แซ่บนะ
<laughs> ครอบครัวตุย <laughs> จะพูดตุยอ่ะ จะพูดอ้วน ต่อแรง
อืม
อย่างดีป่ะ
แดงเดียว ปานป้นปู
อย่างพริกแห้งมาก
ตำพริกแห้งตำให้ละเอียดแล้ว
เป็นไรบักเขือใหญ่
อืมจับเหรอ
อืม ย้ำซื้อเพิ่นน่ะกินนะ ของละสามบาทไปครึ่ง มันหนามมันต้มกันเป็นเนาะ
แต่เห็นเนาะ
อืม
ต้มต้มยำมือเว้น เพราะว่าเทนาอยู่ <laughs> ต้มไปเทนา
อืม
อยากผักกระท้อง
ฝนตกบ่ได้สอดนี่นะ
จะน่าข้างหลาย
จงไว้บักหลายพุ่นน่ะแม่พุ่นน่ะ
เนี่ย
เพิ่นจงไว้เบิด
อากาศเย็นอากาศเย็นดีพี่น้องอยู่อยู่สวน
เนี่ย ฮะ
หืม
อืม
ไปกองเพิ่นมาทางนี่ อันนี้เอากล้องเพิ่นไว้แล้วเพิ่นก็มาเองเลย
เขาต้องหาหยิบหยิบไว้ก่อน
นั่นแหละ
เลือกกล้องออกแม่มัดก่อน
ฮะ
มัด
นี่แม่เอาเอาโค้งมาให้
อืมเอางาไผ่เห็นนะมาอีก
โค้งให้
เดี๋ยวมันของมาเองลม ย้อนไรแมวเสียกมัด
แม่มันเกิดมันเกิดไม่เกิดมาคือก็มาแบบไม่ก็
เธอดัดไหมน่ะ เดี๋ยวฉันดัดให้
เนี่ยก็
ดัดทำไมเนี่ย
ได้ยัง
เอาดัดโค้งเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเองก็หมายถึง กองคนมาซื่อๆดิ โยกไปใส่ก็ได้
เยอะนอนตรงนี้แล้วขึ้นเลยก่อน
เดี๋ยวให้เป็นโค้งมาพี่ปุ๊บดัดมาพี่
อืม
อืมน้ำอ่อนดีครับ
คุยแล้ว
ตัวจะซิมหนาหนา อืม น้ำ
บัดไอ้สักเฮ็ดสวนเรียบร้อยแล้วสิพาไปเบิ่งสวนแล้วค่ะ
จะได้ตักน้ำเนี่ย ไม่ให้ดี
พอแล้วเราหยุด เพิ่นก็มาเฮ็ดสวน เราปลูกใส่กระติกน้ำเอาเด้อค่ะ อันเอาพันธุ์นั่นให้อันเอาพันธุ์นั่นให้นักเรียนละ พันธุ์หมักบวบ เหงา
โอ้มันได้หลายเนาะ ขนมบวม
หลาย
ให้เพิ่นหลายอยู่
ให้เพิ่นคนละปลูกได้หลาย
ไม่ไม่ ไม่หามาเห็น
ของเธอไปเสร็จแล้วเธอจำได้ปะ
หาหน่วยพุ่น น่ะ
อืม มาเลยจ้าแซ่บแซ่บ
สดเลยค่ะต้น
ครับจ้าพี่น้อง
แซ่บกันเด้อ <laughs> คนกับสดสด <laughs> สดเลย
แซ่บๆแบบง่ายๆพี่น้อง
อืม
หายังไม่ได้กับเฮ็ดปรุงอาหาร โดนมันจะหยับเนื้อมันจะหยับปลาหมึกค่อยซื้อมา กินน้ำใหม่กัน
อืม สด
อืมผักลองจับนะ
คิดอยากลองแกงหน่อไม้แบบบ้านบ่ต้มลองเบิ่งอยู่เด้ค่ะ คือสิเป็นจั่งใด
ใส่สดหรือเปล่า
อืม
เอามาไหน ไม่ไหนเนี่ย
เนาะ
ผู้คนมักผมก็สิ อืมนะ
นั่นแหละคือหมดไอ้ขน้องเพิ่นนั่นมาขอซื้อลูก เอานอนดิบเด้อสิมาแกงโลดซั่น
อืมคนมักผม
ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะขมระดับใด
ก็สิบ่ขม อยู่ปานใดเด้ใส่ยานางใส่หยังเนาะ
นี่หยังใส่เครื่องก็ติ
มันเครื่อง
แต่ทำไมเนี่ยใส่ได้กินนี่หวานเลย มันมีขม
แม่น
สมมุติว่าใส่ย้อยนี่ก็กินมันไปรสแซ่บบ่ต้องต้ม ทำไมเลี้ยงเขาเนี่ย
อืม
อืม
ข้าวต้มเปื่อยๆมันก็กินดีเนาะ
อืมเรียกว่าครับ อืมผักรอง โอ้แซ่บดีผักกระทอง
อืมบางคนบ่บ่มักมันว่าข้าว
โอ้หอมเนี่ย
บางคนมัก้
ตัวนี
หอม
แซ่บหุ่น
นั่นมันดำมากแล้ว
อืมกินกับซุปหน่อไม้แซ่บ
กับดำมาห้องกันนะ
อืมเออมักจะตำหุ่งเหรอ
อ้อ
แล้วจะมากินมาเป็น กินเป็นน้ำซุปกับซุปน้ำใหม่มากเลย
บ่ป่นยามแมว
อืมกับป้นจ้ะ เข้ากันยกกับป้นกับหยัง
ตำหุ่งเหนียวแซ่บหอมแบบเนี่ย
คนเฮามักบ่คือกันเด้
เขาเป็นเพิ่นไม่เห็นเนาะค่ะเพิ่นก็สิว่าอยู่อีหยังแสงอยู่นี่เนี่ย เพราะมันมืดไปหมด มืดไปหมดเด้อพี่น้องมันสิมีแต่อยู่ตรงนี้มีแสง
ยามนี้บ่มีเขียดฮ้องเนาะ
ที่ดีดเอายิด
อืม
มื้อนี้ก็เปิดไฟไหม้พร้อมแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เมย์หลายๆนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะจ้า
<laughs>
อัน จะเห็นแล้ว
ส่งอันไฟมาให้
แมงกินไงมันน่าให้ละเห็นแล้วขวดเองอ่ะ ขวดหนึ่งอ่ะ
ส่งแสงสว่างมาให้เพิ่นก็สิสว่าง
ไม่กี่โปมน่ะ
รุ่งเรือง เจริญ
เห็นมาแล้ว
เธอรู้ว่าว่าเป็นหยังมันคือบ่ค่อยมานะสาวน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันดิ่นกัน
มาแล้วมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
<laughs>
นะ
มันกินหน่อยฮะ
ที่ไหน
อืมเหมือนกัน
มาแล้วเห็นมาแล้ว เห็นแล้ว
ขุดลงไปมันก็บ่นุ่มมันก็อยู่บ่แซ่บ
แต่มื้อนั้นเราไปเอาเนาะโอ้โหเป็นไงเด้
น้ำแซ่บอ่อนดี
มันมักมันมักอยู่เป็นเดินตัว
อืม
เดินหนีซ้าย
มันมีเดินเนี่ยเพิ่นเพิ่นอยู่รถ
เพิ่นจะมาหา
มาล็อกรุ่นอันนี้นะเนี่ย ต้นกล้วยต้นนี้นะพี่น้อง งามค่ะงามเนี่ยจะเป็นกล้วยอีหยัง
อืม นี่บอกต้นนี่บอก แต่ออกมานี่เนาะ
เพราะว่าเขาไม่ได้มาปลูกแล้วค่ะ มันเป็นต้นกล้วยเก่า
ก็คือว่ากล้วยอัน
เพิ่นมากล้วยปกติแหล้ว
อันธรรมดานี่บ่กล้วยเท่านี้อ๋องอย่างธรรมดา
พยายามเปิดให้นี่ไหม
หืม
เปิดให้นี่
จะได้เอากล้วยเท่านี้ในไม้อยู่บ่
อุ้ย
อืมอืม
กล้วยต้นนี้แน่มาไม่ต่ำอ่ะ
โยมบ่แม่นหรอกว่าต้นสูงมันเนี่ย
ว้า
ไปหาเบิ่ง
ต้นกล้วยต้นนี้ไหนน่ะสูงนิดเลยนะ
อืมแต่ฉันเห็นตัวตัวน้อยๆแล้วกัน
อืม
ปีออกมาได้ยัน
แมน คืออยู่บ้านแม่บุ๋มตะกี้เห็นมั้ย
แล้วรุ่นกันแล้วรุ่นครับ
ขามาเนี่ย
มันแตกนอกไว้เนาะ
โอ้งามอีหลีก่อนนั้นก่อนเดียว
ก็เป็นสีงามอันนี้หากเป็นยุดหม่อง
มันเก่า
ที่ดินงามอยู่ค่ะ
หากไม่ได้เคลื่อน
อืม
สอง
หากเป็นยุหม่องอัน แต่เก่าเลย
คนตัวเก่งแซ่บพี่น้อง
<laughs> แซ่บแซ่บต้นบักเก็ง
ผมจะบอกกันว่าไม่ได้กินป้นโดน
น้ำแม่จะน้ำ
มื้อนี้แม่ป้นเลย
ปลาเค็งก็ตุ้ยดีนะอ้วน
อืม ปลาเป็นปลาตุ๋ยมันก็เลยเป็นเนื้อตุลุตุลุ ปลาคอกะเฮ็ดหลอดไว้งามงาม
ว่าเขาเขา ยึดติดมัน
อืม กินข้าวแต่ละมื้อมาแต่ละสองติบเด้อค่ะ <laughs>
ตัวนี้กินหลายนะ แซ่บอ่ะ
บ่หวานก็หามบ่อยู่ครับ
ใครดูดอก
<laughs> พ่อแซ่บ
ถ้าเป็นแต่ประมาณแล้วก็บ่ขึ้น
พ่อกินทุกมื้อครับยา
ยาดี
ของแม่แปดสิบเก้าฮะ
ของแม่เพิ่มเด้อของพ่อลด
เก้าสิบแปด
เก้าสิบเจ็ด
ของพ่อรถของแม่เพิ่มมาเนี่ย
มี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 อันนั้นดิมี นั่นขึ้นอยู่ดิตะกี้แปดสิบเจ็ด
น่ะเห็นไหม
ปี ปีกายนี่แปดสิบเจ็ดปีนี้เก้าสิบเจ็ดละ
นาน ก็สิบเจ็ดแล้ว
มีเข้าแล้ว
ขึ้นปีละสิบ
ปีละสิบละ
<laughs> อีกสามปี
อ้วนหลายละ อ้วนขึ้นหลาย
คันว่านั่นน่ะ
ตอนนั้นเถียนอ้วนเรายังร้อยสิบสี่พุ่น อ้วนขึ้น
พ่อลดลงไป ปกติแม่จะบอกบอกว่านี่กินไรนั่น ต้องไปพ่อบอกขึ้นกับวันนี้
อืม อืม
เธอเสียบ
มากับความอ้วนหลายเนาะระวัง
อืม เอาคน
ไขมันนะ
แล้วก็กินใกล้หลายให้มึง
อืม เนี่ยแก้วสม
อืม
กับแก้วสม
ลวกดอกแคกับแซ่บเนาะ
โค้งไก่เปื่อยๆครับ
ตัวเปื่อยแซ่บดอกดอกแค่
ลงไปเปื่อยหยอดเกลือใส่กับอันน้ำตาลหน่อยนึง
เอาเกลือกับน้ำตาล
ปลาท้อง
อ๋อเขามาติด
น้ำมีพอพอเธอกับมาติดอยู่
อิ่มแล้วพอแล้วพอแล้วครับ
เออ
อืมตอนนี้จับปลากันปลาท้อง ปล่อยคนหน้า
นี่พี่น้องแต่ละมือพี่น้องเลย
นะ
เขาแล้วอุ่นเขาเย็นเอา
มันได้พอเหลืออยู่ได้ปุ่น
อุ่นเขาเย็นเอา
อิ่มแล้ว
อุ่นเขาเย็นเอาเลย
อืม
แรง
อืมจับ
เพื่อนก็แซ่บเพื่อนก็แซ่บเขาเหมือนย้ำไหนเพื่อนเลย
เบิดเลย
แซ่บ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 เตี้ย เอาไก่บ่
คุยปนไปแล้วลูก
ยัง
อืมจำมึงจับ
อืม
กินหมดไหม
น้ำปลาแดก
ปน ปน
กินไปเลยครับเอาไว้มันบด
อืม แม่ก็กินนมหมดแล้ว มา
แม่ดำกินตำหุ่งเก่งเก่งตรงมือนี่ค่ะ
อืม คือเดี๋ยวคือติดคือจังติดตำบักหุ่งนี่ละ
แล้ว
มันติด
ผักก็จะเสริมอีกซึ่งมือเนี่ย
ก็จะว่าติดลึงดิ
ลืมไปลืมมันแล้วล่ะอยาก
ลึงติด
ยากขึ้นยากเลย
ก็จะเป็นขึ้นน้ำเมียนนะ
เออ อีดี
<laughs>
บ่ได้กินบ่ได้ดิน้ำเงิน
อืมจับ
แต่ว่าแซ่บตำบักหุ่ง
จับมีแต่มึง เห็นเธอต่ำเสียกันน้ำลายไหลอย่างเดียว
นี่น่ะ
ฮะอืม
ก็บ้านน้ำประแดงเขาเสียบปะ
ครับ เนี่ยมาน้ำมาจอดรถตำ
แซ่บเลยพี่น้อง
มาแล้วจ้า เขาอยู่บ้านสวน <laughs> อย่างนี้ เขาบ้านสวน
ฉลองโต๊ะไหม
หลวงโตมา
เอาแม่ ฉลองพื้นที่ไหมเนาะ
<laughs>
เสียดายเลยตอน
ว่าโต๊ะเก่า
มันบ่เสียดายเลี้ยงเห็นละตอนโรงเรียน
กินหมด ทำเล่น
พริกออก
ดูดีตัวกินซ้ำเล่น
อืม ว่าจะมากินอยู่น้ำกันนี่แม่นบ่
กินตลอดอยู่
เมื่อกี้บ่เลย
แต่กี้ก็กินอยู่แต่บ่ค่อยกินหลาย
เธอบ่ค่อยกินผักเล่นบ่ค่อยกินผัก
เกลี้ยง ไม่เหลือ
มาเยี่ยมกันใหม่ๆถอดเสื้อออกก็ยังเห็นความขาวอยู่เลยค่ะยังเลยว่าอยู่ว่า เราก็ขาวอยู่เด้อซั่น
ซุมื้อตากแดดหลาย
เชื่อแต่เราอะค่ะ
มันก็เสีย
มันเสมอคือกัน
<laughs>
อืมดอกแคลวกไปเปื่อยได้แซ่บ
อืมเอาไปเปื่อยแค่
อืม
แค่ขาว
นี่น่าเฮาหลายคักเนาะ
อืมเอามากินนะมัน
สูงสูงเลย
ต้นนี้ก็ใหญ่ว่าหันนะ
โอ้โห
อืม เนาะ
เห็นไหม
ครับแซ่บ
แซ่บนี่นะหือออกซ้ายออกขวา อืม อืม แล้วค่อยสิเล่นเก่งก็ไหม
คนนั่งอยู่นี่เห็นไหม
คนกัน
เห็นมัน คน
อ๋อแซ่บดีเถอะแซ่บปากโป
มันเผ็ดปานใดนะของแม่บ่กินหลายเด้อ
น้ำบ่
บ่ บ่ต้องเผ็ด
คน
ทำเองเฮ็ดเอง
โอ้ พริกตำบ่แหลก คน ตำอีกได้อีกใส่อีกเทียนึงอยู่ต้น
เย็นน้ำมันต่ำ
อ่ะ ไปใส่อีกเทียนึง
เย็นร้านเพิ่น
<laughs> ตำพริกนะได้ใส่อีกเทียนึง
เห็น
อืม คำสุดท้ายว่าสิมึงเนาะ หมด
ฮือฮาฮือฮาอยู่
เอาอีกบ่
หน่วยนี่ห้ามเด็ดเด้อเนี่ยด้าไปเฮ็ดพันธุ์
เอาอีกบ่นี่ เอาอีกหัวนี่
ต้นนี้ดีดีผมดูค่ะต่อขึ้นไปเรื่อยๆบ่สุดง่ายๆ เนาะ
หดน้ำที่สุดมา
พี่น้องมันบอกอยู่ว่าคนดินมาโอบใส่โคนต้นเพิ่นอยากกินสูงๆน่ะ
เนี่ย แม่น
สูงเพิ่นก็เป็นหมากคือเก่า
เอาขี้ดินมาใส่
เพิ่นงอขึ้นเรื่องนี้
เนี่ยที่ดินมาโอบโคนเพิ่นไว้
ดินมันมีที่หินเฮียมันเนาะ
ก้นเอาเนื้อก้นเอา
อิ่มละค่ะบัดนี้
ก้นเอา
คลิปนี้เนาะค่ะก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ เอามากินข้าวในสวนมื้อเนี่ยแซ่บๆนำกันค่ะ
ก้นเอาขี้ดินให้น้าเฮา มาใส่
ในอยู่แนวกินกันง่ายๆเนาะค่ะป่นปลาแกงหน่อไม้ต้มโครงไก่ตำบักหุ่งเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
ครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ
เลี้ยงไก่กัน เล่นกินไก่
สถานที่ไหม อืม อุ้ย